ตายแล้วไปไหนตอนวิญญาณมีจริง ปรากฏการณ์ทางวิญญาณเป็นข้อเท็จจริงอีกประการหนึ่งที่บ่งบอกว่าผู้ที่ตายไปแล้วไม่สูญ แต่จุติไปเกิดในภพภูมิอื่นชาติอื่นในรูปแบบหรือภาวะในภพนั้นหรือชาตินั้น ตามอำนาจของบุญกุศลที่ทำไว้แน่นอนอาจติดต่อรู้เห็นได้ และสามารถมาปรากฏร่างหรือเสียงให้ผู้ที่สามารถหรือวิญญาณนั้นๆประสงค์ติดต่อด้วยได้ มาร่วมมือในการสร้างบุญกุศลทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมจะรู้เห็นโดยนิมิตหรือมาขอส่วนบุญกุศลถูกเชิญมาให้ปรากฏให้เห็น หรือถูกเรียกร้องเชิงบังคับให้มาปรากฏบอกกล่าวเพื่อความประสงค์ต่างๆในอดีตเราเคยได้ฟังเรื่องราวของนางนาคพระโขนง เหตุเกิดที่วัดมหาบุตรในซอยอ่อนนุชริมคลองประเวศเขตพระโขนงเรื่องราวของปู่สมเฝ้าทรัพย์เปรตนางวันทองและการเชิญวิญญาณของเจ้าพ่อเจ้าแม่และการเซ่นสรวงเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดจนวิญญาณของปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของชนชาติต่างๆทั่วโลกทั่วไป ซึ่งเราจะปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่เป็นความจริงหรือเป็นไปไม่ได้อย่างที่กล่าวมาข้างต้น ในปัจจุบันปรากฏเรื่องราวที่ควรนำมาเล่าสู่กันฟังดังต่อไปนี้ เรื่องแรกมีชื่อเรื่องว่าผีพูดได้ที่วัดหลวง โดยอาจารย์ทองทิวสุวรรณทัศน์เผยแพร่ในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับวันอาทิตย์ที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นำบทความที่พันเอกชมสุขันธวัฒน์เขียนลงในหนังสือที่ระลึกในการที่ท่านพระครูศิลวิสุทธาภรณ์เจ้าวาดวัดหลวง ได้รับพัดยศชั้นโทและตราตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าความว่าวิญญาณที่วัดหลวงตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบ้านแพจังหวัดราชบุรีเป็นวิญญาณที่มีบุญและอภินิหารมากพอสมควรทุกคนสามารถไปดูไปพิสูจน์ได้ เป็นวิญญาณของพี่ดิษ เคยบวชที่วัดหลวงแล้วไปอยู่ที่วัดอื่นบวชอยู่ห้าพรรษาและลาสิกขาภายหลังเสียชีวิตก่อนตายมีเจตนาแรงกล้าที่จะทนุบำรุงวัดหลวง เพื่อเป็นการทดแทนพระคุณจึงมาอยู่ที่วัดหลวงประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง วิญญาณพี่ดิษไปติดต่อกับนางสาวลัดดาซึ่งมีบ้านอยู่ห่างจากวัดหลวงประมาณหนึ่งกิโลเมตรและชวนมาอยู่ที่วัดหลวงเพื่อช่วยหาเงินสร้างทนุบำรุงวัด เมื่อนางสาวลัดดากับวิญญาณของพี่ดิษมาช่วยวัดหลวงทำรายได้ให้แก่วัดหลวงได้เงินหลายล้านบาท วิญญาณพี่ดิษสามารถพูดโต้ตอบในอากาศดังๆได้ใกล้ตัวนางสาวลัดดาขณะนางสาวลัดดานั่งเสียงจะอยู่ข้างเอว ขณะนอนเสียงและวิญญาณจะอยู่ข้างศีรษะและจะสามารถพูดในน้ำลึกได้ประมาณหนึ่งเมตร วิญญาณพี่ดิดจะช่วยสงเคราะห์คนด้วยการสนทนาใครมีอะไรเดือดร้อนของหายตกงานอยากได้พระอยากรู้เรื่องแปลกๆอยากขายของดีหรือมีความเจ็บป่วยมีอาการปวดเจ็บวิญญาณพี่ดิดมีวิธีช่วยให้หายได้เร็วและแปลกดี ท่านนายพลดำริดีประเสริฐและพันเอกชมสุขันธวัฒน์ได้พิสูจน์มาแล้วด้วยตัวท่านเองโดยท่านพระครูศิลวิสุทธาภรณ์พาลัดดากับวิญญาณของพี่ดิดให้พิสูจน์ที่บ้าน และช่วยรักษาอาการปวดตามขาให้คุณหญิงนายพลด้วยการบีบนวดให้ในสระน้ำอาการปวดตามขาก็หายไป และเรื่องต่อมาเป็นเรื่องความอัศจรรย์ของวิญญาณ เรื่องนี้นอกจากจะถูกตีพิมพ์เผยแพร่ในเรื่องราวกฎแห่งกรรมของทอเหลียงพิบูล ยังมีผู้นำไปลงพิมพ์เผยแพร่ในงานกุศลอีกหลายรายยังปรากฏว่าโทรทัศน์ช่องเจ็ดกองทัพบกรายการพุทธประทีปซึ่งพันเอกพจน์โพธิสว่างเจ้าของรายการได้นำออกรายการเมื่อวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบสามตอนเช้าเวลา เก้านาฬิกา เจ้าของผู้เล่าเรื่องคือคุณเจริญแสนเยียซึ่งเป็นชาวนครพนม ขณะเล่าเรื่องเป็นผู้พิพากษาที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราครั้งสุดท้ายเป็นผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์แล้วลาออกมาเป็นทนายความ ได้เล่าเรื่องวิญญาณของเด็กที่จังหวัดยโสธรสามารถจับเนื้อต้องตัวได้อย่างคนธรรมดา ขณะนั้นคุณเจริญเรียนเตรียมปริญญาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาอุบลราชธานีจำได้ว่าเป็นเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ได้นัดกับเพื่อนนักศึกษาคนหนึ่งไปเที่ยวที่อำเภอยโสธรเพื่อไปเยี่ยมบ้านญาติและคุณเจริญไปเยี่ยมพี่สาวชื่ออัมพันธ์ ซึ่งมีบ้านอยู่ที่สี่แยกตลาดยโสธรเมื่อไปถึงยโสธรเข้าไปพักที่บ้านพี่สาวแล้วพอเวลาย่ำค่ำราวหนึ่งทุ่ม คุณเจริญถือโอกาสเดินเตร่ดูบ้านเมืองก่อนขณะเดินไปถึงถนนสายหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอยโสธรซึ่งไปบรรจบถนนสายอุบลร้อยเอ็ด ยังห่างประมาณเกือบเส้นได้เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสิบสองปีกำลังเดินสวนมาโดยเดินแถบขวาของถนนคุณเจริญเดินกลางถนน ขณะพระจันทร์ข้างแรมอ่อนๆมองเห็นได้ชัดเจนเดินห่างกันประมาณ สองถึงสาม วาเด็กก็ร้องถามขึ้นว่า พี่เริญพี่จะไปไหน คุณเจริญให้รู้สึกนึกแปลกใจเพราะเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกไม่เคยรู้จักกับใครเลยจึงเดินเข้าไปหาและตอบว่า พี่กำลังเดินเที่ยวแล้วเราน่ะไปไหนมา เด็กตอบว่า ผมมาจากบ้านทุ่งครับ คุณเจริญจึงถามว่าไปมาค่ำๆมืดๆคนเดียวไม่กลัวหรือ เด็กตอบว่าผมไม่กลัวครับ คุณเจริญสงสัยว่าเด็กทำไมจึงรู้จักชื่อตนเองจึงถามว่า หนูทำไมจึงรู้จักชื่อพี่ล่ะ เด็กคนนั้นหัวเราะไม่ตอบว่ากระไรคุณเจริญก็ไม่ได้คาดคั้นเมื่อถามชื่อแม่ชื่อพ่อเด็กก็บอกว่าแม่ชื่อสีพ่อชื่อเลี่ยมเป็นครู และบ้านอยู่ที่สี่แยกที่ผ่านมาหลังคาบ้านหลังที่สี่หน้าบ้านมีต้นฝรั่งอยู่ต้นหนึ่งและเด็กกำลังจะเดินกลับบ้าน คุณเจริญก็ยังงงเพราะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนขณะพูดคุยกันคุณเจริญก็เอามือไปจับแขนและเอามือลูบหัวเด็กด้วยความเอ็นดูสนิทสนมและนึกชมในใจเพราะความกล้าพูดกล้าตอบได้คล่องแคล่วพูดฉะฉาน คุณเจริญสังเกตเห็นเด็กสวมเสื้อแขนสั้นสีขาวเป็นเสื้อเชิ้ตโปโลผ้าอกติดกระดุมเยื้องไม่เป็นระเบียบคุณเจริญก็ปลดกระดุมออกและกลัดกระดุมให้ใหม่กางเกงก็เยื้องกันสั้นข้างยาวข้างจึงได้จัดแจงให้ได้ระดับเดียวกันขณะที่คุณเจริญพูดคุยกับเด็กมีผู้หญิงสองคนเดินตามหลังมาเมื่อผ่านไปสองวาหญิงทั้งสองคนนั้นก็หยุด เขาหันมามองตั้งนานจนคุณเจริญจัดเสื้อผ้ากางเกงให้เด็กเสร็จ หญิงทั้งสองคนก็ซุบซิบกันแล้วก็หันมามองแล้วมองอีกจนลับตาไป ขณะเด็กคนนั้นกำลังออกเดินคุณเจริญจึงเอามือดันหลังเด็กคนนั้นเป็นเชิงสัพยอกด้วยความเอ็นดูแล้วคุณเจริญเดินตามทิศทางที่หญิงสองคนเดินไปเพราะสงสัยว่าทำไมเมื่อครู่จึงมองดูและพากันซุบซิบแต่ก็ไม่ทราบว่าหญิงสองคนนั้นแยกไปทางไหน คุณเจริญจึงกลับไปที่พักถามถึงญาติสนิทที่อยู่ยโสธรมีชื่อศรีและครูเลี่ยมหรือเปล่าพี่สาวก็บอกว่าไม่ได้เป็นญาติกันทราบแต่ว่าเป็นครูแต่คุณเจริญไม่ได้เล่าอะไรพี่สาวฟัง รุ่งขึ้นราวทุ่มเศษเวลาใกล้เคียงกันคุณเจริญก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อนชื่อสมเกตพอไปถึงสี่แยกหน้าบ้านที่เด็กบอกจำได้เดินไปหลังที่สี่มีต้นฝรั่งอยู่หน้าบ้าน ตรงตามที่เด็กบอกไว้จึงขึ้นไปถาม ขอโทษเถอะครับนี่บ้านแม่สีครูเลี่ยมใช่ไหมครับ มีชายคนหนึ่งตอบมาว่า ใช่ครับมีธุระอะไรเชิญข้างบนเลย คุณเจริญขึ้นไปเจ้าของบ้านจัดปูเสื่อและหาน้ำมารับรองท่าทางตื่นตื่นแถมสงสัยที่มีคนแปลกหน้ามาหาค่ำค่ำมืดมืดและคุณเจริญก็กล่าวขึ้นว่า ขอโทษเถิดครับเมื่อคืนนี้มีเด็กที่บ้านนี้ไปเที่ยวหรือเปล่า ชายคนหนึ่งดูจะเป็นครูเลี่ยมตอบว่า ไม่มีเด็กไปไหนเลยเพราะที่บ้านก็มีเด็กอยู่สองคนก็ไม่ค่อยสบายจึงเข้านอนแต่หัวค่ำมีอะไรสงสัยหรือเปล่าครับ คุณเจริญก็งงเพราะเมื่อคืนเด็กพูดเป็นตุเป็นตะคุณเจริญจึงบอกว่า เมื่อคืนผมพบเด็กเขาบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้บอกชื่อพ่อชื่อแม่ให้ด้วย เราพบกันที่ถนนที่ห่างจากบ้านประมาณ สี่ถึงห้า หลังคาเรือน แล้วคุณเจริญก็เล่าเรื่องตอนที่พบเด็กให้ฟังมีคนล้อมฟังเรื่องราวประมาณสิบคน พอเล่าถึงลักษณะรูปร่างเสื้อผ้าการแต่งกายกางเกงแม้จะดูกลางแสงเดือนที่เป็นสีเขียวเข้มจนดำเท่านั้นแหละ ก็มีผู้หญิงสองคนร้องไห้โฮขึ้นมาคือแม่ของเด็กและยายแล้วคนผู้ชายคือครูเลี่ยมก็เล่าให้ฟังว่า เด็กคนนั้นชื่อนิดตายไปแล้วประมาณสองเดือนก่อนนั้นเจ็ดวันลูกนิดมาเข้าฝันแม่ศรีร้องไห้บอกว่า ไม่มีเสื้อผ้าใส่ขอให้แม่หาเสื้อผ้าฝากไปให้ด้วย และให้แม่ฝากไปกับพระบัวที่วัดสิงห์ท่า รุ่งขึ้นแม่ศรีจึงจัดอาหารไปถวายท่านสมภารวัดสิงห์ท่าและถามหาพระบัวแต่ไม่มีพระบัวในวัดนั้นแต่ขณะนั้นพอดีมีพระสองรูปมาหาท่านเจ้าอาวาส บอกว่ารูปหนึ่งในสองนั้นจะมาขอพักชั่วคราวท่านพระครูก็อนุญาตและถามชื่อก็บอกว่าชื่อพระบัว ท่านพระครูจึงแนะนำให้แม่ศรีรู้จักและแม่ศรีได้กลับไปจัดหาไปซื้อเสื้อผ้ากางเกงในตลาดพร้อมอาหารข้าวหวาน และนำอัฐิของเด็กชายนิดไปถวายพระบัวเพื่อทำบุญอุทิศกุศลและบังสุกุลให้ลูกชายที่ตายไป ในวันรุ่งขึ้นเป็นที่เรียบร้อย คนในบ้านสันนิษฐานว่าวิญญาณของเด็กชายนิดอาจอาศัยคุณเจริญมาส่งข่าวให้พ่อแม่ทราบว่าได้รับเสื้อกางเกงแล้วถ้าปรากฏตัวให้คนในอำเภอยโสธรเห็นก็เกรงว่าเขาจะจำได้ว่าตายไปแล้วจึงให้คุณเจริญซึ่งเป็นคนแปลกหน้าเป็นสื่อกลาง พ่อแม่จะทำพิธีสู่ขวัญบายศรีให้เพราะเกรงว่าคุณเจริญจะตกใจแต่คุณเจริญบอกว่าไม่กลัวยังพูดที่เล่นที่จริงว่า ถ้ารู้ว่าตายแล้วต้องอุ้มมาส่งให้ดูว่าจะเป็นอย่างไร ข้อเท็จจริงเรื่องนี้ครูเลี่ยมโสธรวงศ์บิดาของวิญญาณเด็กชายนิดและแม่ศรีผู้เป็นภรรยายืนยันรับรองว่าเป็นความจริงที่เกี่ยวกับวิญญาณของเด็กชายนิด คุณประวัติชัยวิเศษผู้ช่วยศึกษาธิการอำเภอยโสธรคุณสวิจิตยโสธรอดีตศึกษาธิการอำเภอยโสธรผู้แทนราษฎรอุบลราชธานีก็ยืนยันรับรองว่าเป็นความจริง แต่พระอาจารย์บัวนั้นไม่ทราบว่าอยู่ณแห่งใดคุณทอเลียงพิบูลพยายามสืบหาหลายทางก็ไม่สำเร็จจนกระทั่งเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสาม คุณทอเลียงพิบูลได้เจอเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเคารพพระอาจารย์บัวมากทราบว่าท่านมาจากภาคอีสานพักอยู่ในพระนครมีผู้เคารพนับถือท่านมากเพราะท่านเป็นพระที่มีคุณธรรมสูงได้ขอให้ช่วยสอบถามถึงหลักธรรมที่จะปฏิบัติเกี่ยวกับการอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณที่ตายไปแล้ว ท่านอาจารย์บัวได้กรุณาชี้แจงว่ามีหลายวิธีแต่เป็นทางอ้อมถ้าทางตรงๆก็มักไม่ได้ผล ทางตรงหมายถึงการเซ่นไหว้เป็นต้น หากจะนำเสื้อผ้าอุทิศให้เด็กที่ตายไปแล้วท่านอธิบายชี้แจงว่าปฏิบัติทางพระคือนำเสื้อผ้านั้นไปมอบให้เด็กที่ยากจนจริงๆไม่มีเสื้อผ้าจะสวมใส่ แล้วก็สวดมนต์ตั้งจิตให้สงบและอธิษฐานอุทิศเจาะจงไปให้แก่ผู้นั้น กุศลอันนี้จะส่งไปถึงผู้รับ ส่วนการไปที่อำเภอยโสธร และมีผู้มาขอให้ส่งเสื้อกางเกงอุทิศให้เด็กชายนิดนั้นท่านอาจารย์บัวพูดว่าเรื่องนี้อาตมาไม่ขอตอบใครจะคิดอย่างไรตามแต่บุคคลห้ามไม่ได้